ไม่รอด ไม่รอด
ไหนนีออนไหนนีออนเหรอ
แม่ป้าพกไฟมาด้วยมันถึงจะรอด
คนเขามีไฟอ่ะ
คุณครูอุ้ยขาเมื่อกี้
ไม่ได้หรอก
ยังไม่ได้สัมภาษณ์เลยค่ะ
ยังไม่จบ ยังไม่เสร็จสิ้นนะคะ
สวยจังเลยค่ะลายอะไรคะเนี่ย
ได้
สวยงามมาก
โอ้โห
ไอโฮ
โอปเตอร์หรือเปล่าใช่ไหม
ลายโฮละ
อะไรก็ไม่รู้
กุลสตรีนะคะ สวยงามมากค่ะสวัสดีขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะ น้องธนัญชนกเครือวานนะหนูจ๋า
น้องธนันชนกสวยเป็นพิเศษ
สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชนกเครือวันค่ะ
ค่ะ ชื่อเล่นค่ะ
วันนี้เรามาถ่ายรูปเพื่อลงนิตยสารกันนะคะ
เอ้ยทำไมสวยแจั งสวยมากเลย
ค่ะผ้าลายอะไรคะคุณครู
ผ้าลายอะไรคะ
เนี่ยผ้าที่ใส่เขาเรียกลายอะไรลูก เขาเรียกลายอะไรคะรู้ไหมคะ
ลายอะไรคะ ลายเต่าค่ะข้างล่าง
ลายอะไรคะป้าเป๊ะ
ลายเต่าค่ะ
ข้างบนไม่รู้
เป็นลายเต่าเนาะ เชิงเป็นลายเต่าแล้วก็เป็นรูปหยดน้ำสวยงามมากค่ะ
เออสวยสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
งามมาก
โอเคเออโอเค
กำลังเข้าพอดีเลยเนาะขนาดเนี้ย
หนึ่ง
งามงาม
หนึ่งสองสาม
อันนี้น้องสาวใคร
น้องสาวฉันเองค่ะ <laughs> จ้า น้องวิจ๋าสวัสดีค่ะ วิหันหน้ามานี้หน่อยลูก
น้องวิ อย่าหันไปนะคะ น้องวิไม่พ้นหรอกค่ะ
<laughs> วิจ๋าสวยจังลูก ลายอะไรคะลูก ไม่รู้เหรอคะ <laughs> ค่ะ
ลายอะไรไม่รู้เลยค่ะ
สวยงามทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูใส่ผ้าไหมกันทุกคนเลยค่ะ ค่ะ เตรียมถ่ายวารสารสนุกสนานกันนะคะ คุณครูมีแต่อารมณ์ดีๆกันทุกคนค่ะ ถ้าคุณครูอารมณ์ไม่ดีคุณครูก็อยู่กับเด็กไม่ได้ใช่ไหมคะ
ที่บ้านแซง
ยืดไทยกรอยบ้านกรอยประสาทบ้านเดี๋ยวไม่ได้แสงไง
เออ
ตะวันตกดิน
ก็มันโปรเพลย์แล้วไง
เกี่ยวไอ้หมดดับ
อันนี้ย้อน
เกี่ยวไอ้หมดดับ
ย้อน ยิง
ที่ตะวันขึ้นที่ตะวันดับ
ไหนของครูเมื่อกี้เราเป็น
เขามาเลย
ให้ดูจับไปก่อนนะ
สวยงาม
แสง
บ๊ายบาย ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยค่ะ
ออกสื่อจ้ะ
ออกสื่อนะคะ คุณครูค่ะ
เดี๋ยวระเบ้อค่ะ
ประทับใจรอยยิ้มคุณครูทุกคนน่ะ
โอ้แสงตรงนี้มันเข้าแล้วประสาท
ครูขวัญขาลืมไม่ได้นะคะ คุณครูคนนี้เบื้องหลังแห่งความสวยงามนะคะ ทั้งภาพไหมทั้งการแต่งตัวการจับผมเนี่ยสุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคุณครูทุกท่านขอบคุณค่ะ
ไม่บิว